สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจเดินฟ้าเมดีทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เนาะที่เข้ามารับชมหมดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้หันสิพาพี่พาน้องลงหัวลงสวนคือเก่าสิพามาเก็บหมากกะทันหมากกะทันสุกแล้วพี่น้องเอ้ยซึ่งหมากกะทันนี่ก็ปลูกมีอยู่หกอย่างแตกต่างกันแต่ละชนิดหั้นนะพี่น้องแต่สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า แต่ละอย่างเป็นแนวใดรสชาติของเพิ่นหั้นนะมี ตัวส้มตัวหวานแล้วก็ตัวมุ่นตัวสวยอิหยังมีเบิดพี่น้องเอ้ยแล้วสิพาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะนี่หมากกะทันชนิดนี้แม่นสีส้มๆนี่แม่นสีส้มๆนี่แม่นอีกอย่างหนึ่งเนาะนี่ รสชาติแบบนี้ส้มหวานรสชาติแบบนี้ต้นหั้นก็บ่ใหญ่แรงปานใดแต่ว่าเพิ่นเป็นหลายหลายเดี๋ยวสิมาเก็บอีกบัดนี้ แล้วสิพาไปเบิ่งต้นต่อไปอีกก่อนก่อนสิลงไปเก็บเอาต้นอื่นเนาะไปแล้วต้นหนึ่งแล้วบัดนี้ต้นแบบนี้บัดนี้เด้เป็นอ่าหน่วยน้อยๆมุ่นๆต้นแบบนี้หน่วยน้อยๆมุ่นๆบ่ใหญ่ปานใดนี่คือบรรยากาศยามแลงเนาะอยู่เขตนอกของเมืองเทอเรลก็จะเห็นภาพที่แบบว่าอันนะมีคนเขาเจ้าขี่ม้าอยู่หน้าบ้านยามแลงมาแล้วก็เขาสิขี่ดินหั้นนะพอเพิ่นขับรถตัดหญ้าพอถ้าโจเดินแต่ละทิศหั้นได้ตัดตลอดเพราะว่าหญ้าหญ้าไวไวฝนตกใส่ช่วงนี้เดแนวนี้ป้อมๆน้อยๆหน่วยบ่ใหญ่ชนิดนี้กรอบๆแต่ละอันนี่แต่ละแนวนี่หมากกะทันปีนี้เป็นหลายเนาะแต่ละแนวนี่บ่มีตัวเป็นโฟมเด้อพี่น้องบ่บ่คล้ายๆลักษณะโฟมคันสิว่าซั่นซะมีตั้งแต่กรอบเบิดแซ่บเบิดทุกเอ่อแซ่บเบิดทุกแนวเพราะว่าป้าเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นซื้อมากินแล้วเพิ่นเก็บในไว้แล้วก็เลยว่า กล้าแหละเอามาให้ปลูกหลายปีผ่านมาเนาะเลยปลูกไว้แนวเขาขายอยู่ตลาดว่าซั่นซะและสิพาไปเบิ่งต้นต่อไปอีกอยู่เบื้องนั้นแต่ทางหลังก่อนจะเก็บปลาหมักแตงนะผ่านไปได้สองอย่างเนาะพี่น้องอันน่ะที่แบบว่าสองชนิดแนวหมากกะทันบัดชนิดนี้หั้นเป็นแนวใหญ่เป็นแนวนี้บัดนี้หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ก็สุกแล้วคือกันเด้แนวนี้เป็นหลายแท้ใดหมากกะทันปีนี้เกาะกองเลยเป็นเป็นปุ่มอยู่อยู่เทิง เดือนมากลางเดือนแปดเดือนเก้ามานี่แม่นเริ่มเก็บหมากกะทันโลด นี่แนวใหญ่แนวบักใหญ่ อันนี้แม่นอ่าชนิดที่สามเนาะ นี่ แล้วสิเบิ่งอีกอัน ต้นต่อไปบัดนี้ ได้สามอย่างแล้ว นี่แม่นชนิดที่สี่บัดนี้ นี่ก็ อันเดียวกันกับเบิ่งหนึ่งนี้เนาะ บัดนี้ตัวนี้หั้นแม่นต่างบัดนี้ ได้เป็นป้อมๆแนวนี้ผู้คนเพิ่นมักหลายเพิ่นว่ากินแล้วมันกรอบแซ่บว่าซั้นสั่งเข้ามาอย่างใหญ่เลย แต่ว่าเพิ่นอยาก เป็นหลายอยู่หากอยากเหี่ยวชนิดนี้ เด้เห็นบ่ เป็นหลายหากอยากเหี่ยว เด้ นี่แม่นชนิดที่สี่เนาะ มีอยู่หกอย่างแล้วไปเบิ่งอีกบัดนี้ อย่างอันน่ะตัวที่หกที่เจ็ดโอ้ที่ที่หก นี่ปลูกไว้เพิ่นยังน้อยอยู่ ป่าหมักแตง เบิ่งต้นต่อไปต้นที่ห้าที่หก ว่าแต่ละหน่วยเพิ่น แต่ละแนว ต่างกันแนวใด เด้ สุกเบิดมื้อนี้เก็บอย่างใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พู้น กองกันจำดินเลย เด้ ความเบ่งความตึงของเพิ่นจนแคก แตก อันนี้แม่นแนวเกาะ เอาไม้กองลงมาแล้วก็สั่นๆๆ นี่แม่นชนิด เป็นชนิดที่หก กรอบแซ่บแต่ว่าเป็นบ่หลายพี่น้อง แต่แบบว่าเขาขายแพงๆอยู่ตลาดอันตลาดเวียดตลาดที่ไทยอิหยังหั้นเนาะเอเชียนเราตลาดเอเชียนแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเป็นบล็อกนี่แหละแนวนี่แหละ บางปีก็เป็นหลายบางปีก็เป็นน้อยบล็อกหนึ่งหั้นประมาณ ซาวกว่าเหรียญพู้นก็มีแนวชนิดแนวนี้ แล้วสิกินคัก อืม อืม พลอยพลอย รสชาติเพิ่น แซ่บหวานกรอบ ตัวใดอยู่เทิงนี่แม่นใช้ไม้นี่ก่อเอาก่อแล้วก็สั่นลงมา โคบๆบัดแถวดุมบ่อยากให้อันบ่อยากให้เพิ่นตกดินก็เลยว่าปิดเอา สุกเต็มต้นเลย หมากกะทันเนี่ยหมากกะทันชนิดนี้หั้นหน่วยส่ำกลางแด่บ่ค่อยมีหนามปานใดเก็บได้ไวหนามบ่หลายปานใดเนี่ยนี่บาดอ่าบัดต้นแนวน้อยที่ว่าอยู่เบื้องนั้นหั้นหนามหลายเก็บไว้ได้หลายๆแล้วก็เฮ็ดหายเป็นถุงหาไปส่งเพิ่นอยู่โรงงานยามมื้อไปเฮ็ดการจันทร์ถึงศุกร์หิ้วไปนำหิ้วผักหิ้วกระถอกกระทันเป็นพวงเป็นพวงอยู่เป็นหลายขนาดแต่ละ เก็บโหดเอาโหดเอาโลดยังหลายอยู่ เก็บได้ส่ำหนึ่งมื้อละเล็กละน้อยช่วงนี้มันช่วงเก็บกะทันพี่น้องเอ้ยเด้อื้อพู้นเด้งามงามเด้หน่วยเพิ่นเบ่งตึง ปีนี้ฝนจะค่อนข้างดีอยู่เท็กซัสเราเนาะฝนแต่ละอาทิตย์มาฝนต้องได้ตกอยู่แถวนี้ตกอาทิตย์ละเทื่อ งานนี่หลายขนาดเลยพู้น
โจโจโจ
<laughs>
โรงเรียนในรอบมือนี่เนาะ
โดยไปโรงเรียนเพิ่นมื้ออื่นท้าวโจเดินนี่
บ่มีหยังดีกว่าดีกว่าไปโรงเรียน
โดยแม่นโจก็สิมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนนะผู้ดีกองจำจำเลย แม่นขอเห็นจะไปอยู่ไปเก็บอยู่นี่นั่นของเราเฮงงาม บอกก็ไปคมได้อยู่ทั้งข้างเฮือน อ่ะ เป็น จนหอนเหือแตกเหือแตนเลย ของเจ้าซุกแล้วบอกเอ้ยคมเอ้ยหมากกระท่านจัง อ้าวแม่นบ่ <laughs> คนบ่ทันได้มาเก็บไปแบบว่าควบลงมาได้นี่เออ
เก็บเรื่อยๆ
ไอออสว่ามันมันสิเบิดเดี๋ยวของเราว่าซั่นหมากกระทันไอออสนั่นก็เป็นหลายหลาย หมากกระทันปีนี้มันเป็นหลาย
ปีนี้มันเป็นลายแล้วล่ะ
เออ แม่นบ่ของเราเป็นหลายอีดีอันนี้ก็เป็นคือกัน ถือแดดเที่ยวเหี่ยวไว้นี่ ต้นนี้สมหวาน จะออกสีสมๆต้นนี้ ต้นนี้ออกสีสมๆของข่อยหันแนวน้ำมือน้อยอามาน้ำมือน้อย เออแนวนี้ โอ้ยโตอันถือแดดอัน อันนั้น ห่อนร้ายจนเหี่ยว นะอันความเพิ่นร้ายจนว่าอันนั้น นาจนกอง อือหูดหูดเอาโลด อือ คันตอนเที่ยงออกมาก็ว่าฮ้อนเนาะ บัดแรงมาเพราะว่าคำเขา
แน่มือนี่
เออมื้อนี้ไข่เนเสียมห่ม แรงมากก็ว่าคำเขาคำเขา หมุนไปหมุนมาอยู่จังซี่ เก็บบักกะทันดีกน้ำ เก็บบักกะทันดีกน้ำมันปากหันกับปวดปวดต้นน้อยนี่อยากมีน้ำหลายต้นใหญ่หันบ่ค่อยมีปานใด
ต้นกองเนาะ
เออกอง
มันบ่เหี่ยวบ่พวกเลือดทั่วเหี่ยว
เอ่อต้นนี้อยากออกเหี่ยวหน่อยนึงเว้ย บัดต้นต้นนั้นบ่บ่มีเหี่ยว ของแต่ละอย่างเพิ่นต่างกัน
แล้วพวกเลือดมันยังเหี่ยว
เออ แต่แค่หญ้าใส่นี่ สมหวานตัวนี้หัน แนวนี้สมหวาน นกมันมาจิกได้ นกอยากมาจิกได้เออคม นกมันมาจิกหวะ มีตัวสมตัวหวานปนกันไปเก็บใส่ถุงแล้วก็ เอาไปปนกันบัดนี้แต่ละอย่างให้มันได้ ได้เบิดทุกถุง เฮ็ดอ่าให้มันครบ ได้หลายซ้ำหนึ่งแล้ว จะมานั่งเก็บเอา ต้นนี้เพิ่นบ่สูงต้นนี้ หลายเติบแล้วนี่ ไปเก็บหมากหน่อยก่อนบัดนี้ เก็บต้นนี้แล้วก็สิไปเก็บ เอาต้นต่อไปอีกบัดนี้ พอเพิ่นตัดหญ้าแล้วก็ทีมเสียงดังปืดปืด sorry เด้อพี่น้องอยากบ่นแซวหน่อยๆนึง สิมาเก็บเอาต้นนี้บัดนี้ ผลเป็น จนว่าอันนี้เลย อันนี้หันมันแนวน้อย แนวนี้แนวน้อยๆน้อยๆน้อยๆ เป็นลักษณะแบบนี้ตัวนี้ นี่ ลักษณะแบบนี้ เอามาสิแม่สิใส่ยางมาลูกยางมา ขอบใจหลายๆเออ
ยัน
ในกระตาหนึ่งตัวน้อยปอมได้สิไปถอกปนกันบัดนี้ เดี๋ยวหัวข้างในมา มากายอันนั้น ปีนขึ้นเอา อืมใส่ถุงสูง โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้ดีอะไรกระซ้ำขาวหนึ่ง สะออนยังวะแต่สิไปหาใส่อันนั้น ใส่ถุง มือแรง สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมารับชมขอขอบใจบ๊ายบาย